จะเข้าเชียงใหม่นะครับ พบตลาดชุมชนบ้านดอยแก้วอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ เป็นอาหารป่า เดี๋ยวจะมาดูว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างครับ ตามมาดูครับ
ซ้ายมือเล็กๆ
อ๋อตอนนั้นไปเวียงแล้วนะ ที่ว่าตอนนั้นเขาขายน้ำอ้อยสดตรงนั้นข้างหน้า
ปลาตัวใหญ่ย่างครับ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
2 ตัว 100ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เป็นปลา อะไรเนี่ย ปลาอะไรครับ
ปลาหมอปลาเสด็จ
ปลาหมอครับ
ครับทางเหนือ
ทางเหนือเขาเรียกปลาเสด็จครับ ต่อหลุมนึ่ง ต่อต้องมีจำหน่ายอยู่นะครับ ต่อหลุมต่อหลุมตัวใหญ่ นี่เป็นหน้านี้ก็คงเป็นแมงมัน แมงมัน ก็มีแบ่งขาย จะเป็นแบบนี้ไข่แมงมัน
มีปลาช่อนปลากดและเจ้าปลาเนื้ออ่อนแบบนี้นะคะ ด้านใน
ผึ้งสด ผึ้งไข่ผึ้งสด หนูนาสด หนังควายจี่
เอาไหม
ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งก็คงไม่พ้นในเรื่องของไข่มดแดง ทางเหนือเขาเรียกว่า ไข่มดส้ม อาหารป่าครับ
เห็ดลมอ่อนเลย
เห็ดลมอ่อน เตรียมพร้อมสำหรับการบริโภคได้เลยครับ ของป่าก็ควรพ้นในเรื่องของหมูป่า มีจำหน่ายครับ นกกระทา ด้วงมะพร้าวอ่อนตัวเป็นๆครับ เด้งดึงเด้งดึงก็มีจำหน่าย ที่เขาเรียกว่าเห็ดป่าครับ เห็ดห้า สำหรับคนที่เคยบริโภค สะเดามันหรือสะเดาหวาน หน้าแล้งก็ต้องมีผึ้งสด อึ่งครับ อึ่ง เมื่อวันก่อนฝนตก อึ่งก็เลยออก อาหารนกกรมครับ อาหารนกกรม มีจำหน่าย นี่คือ เขียดครับ กบ จี้กุ่ง จี้กุ่ง ประเภทปลาแห้งก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ ครับ ราคาถูกนะครับ ย่อมเยา มีให้บริการ ราคาย่อมเยาครับ ของป่าไปครับ ของหวานป่า
จ้ะ 20 บาท สามจาน 50
สามจาน 50 ราคาถูกครับ นี่เป็นของสดนะครับ รกควาย รกหมู มีจำหน่ายด้วยครับ แล้วพบกันที่บ้าน ดอยแก้ว